สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผม เช้านี้นะครับ ได้มาดายหญ้านะครับ ใน พื้นที่ที่ปลูกแตงโมปลูกข้าวโพดนะครับเนี่ยแตงโม หลังจากที่โดนฝนนะครับ ยอดมันก็ ค่อนข้างที่จะ ออกมาเร็วนะครับ ยาวเร็วมาก ยืดเร็วมากนะครับ ก็เลย ดูแลหญ้ากันหน่อยนะครับ นอกจากแตงโมจะโตแล้วหญ้าก็โตเร็วด้วยนะครับ แตงโมที่ผมปลูกนี่จะเป็นแบบ อินทรีย์นะครับ ไม่เชิงว่าอินทรีย์นะครับ เคมี ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของแกลบดำและกากมัน ส่วนในเรื่องของยาฆ่าแมลงนี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ พอไม่ได้ใช้ มันก็เลยเป็นโรค อย่างที่เห็นนะครับ มันอาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดคือ มันจะปลอดภัย 1,000,000% นะครับ ผมก็เลย นี่ครับ มาดายหญ้าออกนะครับ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มี มูลค่าในรูปแบบของตัวเงินมากมายเท่าไหร่ แต่ความสุขทางใจที่เราได้ปลูกลงไปแล้วเราก็ได้เห็น สิ่งที่เราได้ปลูกเนี่ยมัน เจริญเติบโตขึ้นทุกวันนะครับ มันทำให้เรารู้สึก เป็นอะไรที่ สุดจะบรรยายนะครับ แล้วแต่มุมมองนี่ครับมันพอเริ่มมันออกยอดใหม่มันก็เริ่มที่จะสวยขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันไอ้ยอดเก่าๆมันเป็นโรคเป็นอะไรอันนั้นก็ไม่ได้ซีเรียส หญ้าขึ้นเยอะครับ ก็เลยต้องดายหญ้าออกมานะครับ มันอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเท่าไหร่หรอกครับ นิดๆหน่อยๆเนี่ยครับข้าวโพด ที่ได้ปลูกแซมลงไปในส่วนของ ตรงที่แตงโมมันไม่ขึ้นนี่ครับเป็นแบบนี้ ก็พาทุกคนได้มาดูกันบรรยากาศยามเช้าครับ ก็มันเป็นโรคครับ เดินไปดูกันเนี่ยครับ นี่เลยตรงนี้ต้นที่เกิดแรกๆเนี่ยมัน ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่แต่สักพักเนี่ยครับ โรคเพลี้ยไฟอะไรต่างๆก็มานี่ครับเพลี้ยไฟ กินใบแตงโม แต่พอมีฝนมาปุ๊บเพลี้ยไฟมันจะชอบ คือมันจะแพ้น้ำครับ พอเจอน้ำมาปุ๊บแตงโมก็เลยถีบยอดออกค่อนข้างที่จะโตเร็วนะครับ เป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ บริเวณไหนที่ เห็นชัดเจนอยู่นะครับว่าพอมีฝนมาปุ๊บยอดมันจะยาวออกมา แต่ในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้มันจะเป็นโรคใบมันจะหงิกๆมันจะไม่ค่อยสวย อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ พอมีฝนมาปุ๊บเริ่มที่จะถีบตัวแล้วก็สวยขึ้นนะครับ เป็นไปตามธรรมชาติครับ เนี่ยฝั่งด้านนี้ชัดเจนนะครับนี่ พอเจอฝนมาปุ๊บยอดจะยาวเร็ว ด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็พยายามที่จะปลูกแบบธรรมชาติครับ เพื่อที่จะให้ เกิดความปลอดภัยนะครับ ต่อผู้บริโภคซึ่งไม่ใช่ใครก็คือผมเองนั่นแหละนะครับ เห็นไหมครับหญ้าขึ้นค่อนข้างจะรกเลยนี่ครับ พยายามที่จะดายหญ้าออกข้าวโพดก็จะขึ้นมา ตรงกลางเห็นไหมครับเนี่ย ใช้แกลบดำและกากมันรองพื้นก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ตามที่เห็น สวยงามนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดินแต่ละพื้นที่นะผมก็บำรุงดินมาหลายๆปีแล้วนะครับ ในการที่จะปลูกต้นในพื้นที่ตรงนี้ใช้ขี้วัวใช้ปุ๋ยคอกครับผสมผสานกัน ตรงที่เป็นโรคหนักๆก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นโรคหนักๆเลย ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลมันเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นมันเป็นโรคแล้วก็เลยปล่อยๆดู แต่พอเห็นฝนมาปุ๊บ พอเห็นยอดมันแตกออกมาแบบนี้ ก็คาดว่าอย่างน้อยๆมันก็น่าจะโอเคขึ้นมาก็เลยมาดายหญ้าออกนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันมีลูกคิดว่านะครับ <laughs> ประมาณนี้เลย เท่าที่เห็นด้านนี้ก็เช่นเดียวกันครับ นี่ นะครับ แล้วก็สังเกตจากลูกแตงโมแล้วกันครับ นี่เป็นแบบนี้ มันจะมีโรคมีอะไร ตามที่เห็นครับ อันนี้น่าจะเด็ดทิ้งได้ละ นะครับเพราะว่าจะให้มันไปเลี้ยงลูกที่มันสมบูรณ์ดีกว่านะครับ ลูกที่มันสมบูรณ์ก็จะเป็นด้านนี้ นี่ครับ อาจจะไม่โตมากครับ แต่ว่ามันก็ปลอดภัย 100%นะครับ เหมือนจะเริ่มมีอะไรมาเจาะผมก็จะต้องหาอะไรมารองๆแล้วแหละนะครับ นี่ครับ ยอดที่มันออกมาใหม่ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ โอเคเลยทีเดียวลำยอดค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แต่ในขณะที่ก่อนหน้านี้มันจะงิกงอแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เช้านี้ก็พาทุกคนได้มาดูแตงโมของผม ที่ได้ปลูกลงไปก็พอที่จะสวยขึ้นมาบ้างนะครับ หลังจากที่มีฝนมานะครับ ก็ได้หญ้าวันละนิดวันละหน่อยมันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกนะครับ แต่มันก็ คือความสุขทางใจเล็กๆน้อยๆที่ผมได้ทำลงไป สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ